Good morning everyone. Welcome to Science Week. ยินดีต้อนรับสู่สัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะ มีการทดลองมากมายเลย จริงเหรอ น่าสนุกจัง ไปดูกันเลย วันนี้เรามาทดลองลมอ่อนๆพัดผ่านห้องค่ะ
ปลิววันนี้เราจะทดลองกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องกระดาษมีพัดหนูนิดให้ยายไหมพัดสิลูกแข่งกันแรงๆแรงๆโอ้ ที่หนึ่งสองสาม
ว้าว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 
ตัวหนึ่งสองสามลบ สองสาม จับไว้ว้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อย ว้าวเก็บตัว หนึ่งสอง ลูกปิงปองเลยทำไมระวังไว้เฉยๆพอเราเอาพัดมาพัดลูกปิงปองก็เลยทำไม เคลื่อนที่
การทดลองดอดน้ำน้ำจับ
พี่ขอหลอดเดี๋ยวก่อนนะ ดูซิว่าหลอดจะดำน้ำได้อย่างไร แต่คุณครูมีนี่
มีน้ำ
มีน้ำด้วยนะเอาน้ำเนี่ยดูเอาหลอดเนี่ย ไปใส่ในน้ำว่ามันจะจมหรือมันจะลอย ได้บีบขวดบีบขวดอะไร หลอดลอยเป็นไงของปังเป็นไงคะ ป๊อปคอร์นลอง วางลงไปสิคะลูก ไม่ต้องมันมือหนูไม่ต้องจุ่มปล่อยเลย เห็นไหมลอยได้ยัง
การทดลองสนุกกับฟองสบู่ครับ
เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของว่าถ้าเป็นน้ำเปล่าเราเป่าไปจะเกิดอะไรขึ้น เป่าเลยว่าเป่าแล้วดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลง
มันดูนะ
จะมี3อย่าง อันนี้ครีมอาบน้ำ อันนี้แชมพูสระผม แล้วก็อันนี้น้ำยาล้างจาน เราใส่น้ำยาไปมันเกิดอะไรขึ้น มันเริ่มเลยคะ
มันเริ่มเยอะขึ้นฟอง
มันเริ่ม
วันนี้เราจะมาทำการทดลองภูเขาไฟระเบิดกันค่ะ
ใช่ไหมว่าเด็กๆลงมติว่าชอบภูเขาไฟระเบิด เราต้องมาผสมน้ำก่อนนะ
หนู
สีขาวนี้เด็กทราบไหมอะไรเอ่ย
น้ำจะแปะตรง ไหนอะตรงไหน สีฟ้ามันไม่เกี่ยวกับภูเขาไฟไง เหมือนมันเริ่มเป็น สอง
น้ำยาล้างจานหรือบีบลงไปเลย ลูก
เบกกิ้งโซดาใส่ลงไป
เบกกิ้งโซดา ใส่เลยค่ะลูก ใส่ไปเลย
เดี๋ยวหนูเป็นคน
ว้ายขึ้นมาแล้วเฮ้ยเด็กๆดูเฮ้ตบมือตบมือแล้วแล้วแล้ว
ใส่ไป
โอ้
เย้
เวลาเราจะคุยกับใครที่อยู่ไกลๆเราใช้อะไรคะลูก อย่างที่สองก็คือ
แก้วนะ
อะไรคะ
เย็น ใจเย็น
ได้ยินไหมคะ
ใจเย็น สายต้องตรงถึงจะได้ยินค่ะ
แตกต่างกันยังไงคะลูกใครตอบ
มันจะเสียงเหมือนโทรศัพท์
ถ้ายาวๆมันถ้ามันตึงๆเสียงจะเหมือนเรา